ตอนที่ 26 เด็กชายมาวิน ฟุตบอลชิงแชมป์ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายชาย ฟุตบอลเหมือนประเพณีที่จัดขึ้นทุกๆปี โดยจะคัดเลือกจากโรงเรียนมัธยมทั่วประเทศจากทุกจังหวัด แข่งกันเอาตัวแทนแต่ละจังหวัด และก็คัดเอาตัวแทนจากระดับภูมิภาคอีกรอบ จนได้ทีมที่เป็นตัวแทนของแต่ละภูมิภาค 16 ทีมเข้าสู่รอบทัวร์นาเมนต์ จาก 16 ทีมจับฉลากแบ่งกลุ่มเป็น 4 กลุ่ม A B C D แต่ละกลุ่มแข่งเก็บคะแนนแบบพบกันหมด ชนะได้ 3 แต้มเสมอได้ 1 แต้ม แพ้ไม่มีแต้ม เพื่อคัดเอาทีมที่มีคะแนนอันดับ 1 และ 2 ของกลุ่มเข้าสู่รอบต่อไป จากนั้นเข้าสู่การแข่งขันแบบน็อกเอาท์หาทีมชนะกลุ่ม A แข่งกับกลุ่ม B และกลุ่ม C เจอกับกลุ่ม D โดยไขว้ทีมเตะ ทีมที่ 1 เจอทีมที่ 2 ของอีกกลุ่ม โรงเรียนมัธยมประกายดาววิทยาคม
ผลการจับฉลากทีมรอบแบ่งกลุ่มออกมาแล้วสินะ ประกายดาววิทยาคมอยู่กลุ่ม A 4 ทีมที่เราต้องเจอด้วย สัปดาห์หน้าก็เริ่มเตะกันแล้ว แต่ว่าปัญหาตอนนี้ก็คือจะหาใครมาเป็นประตูมือหนึ่งแทนเจ้าอิดกันละเนี่ยโอ้ยกลุ่ม
ประกาศรับสมัครผู้รักษาประตูมือกาวทีมโรงเรียนฟุตบอลประกายดาว
ถึงจะประกาศรับสมัครแล้ว แต่จะหาคนที่พร้อมใช้งานจริง ๆ จะมีไหมเนี่ย ปัญหาของทีมเราคือพวกนายประตูตัวสำรองไม่อาจทดแทนพี่อิดได้เลย จะทำไงดีอะ พ่อให้ทุกคนได้พักหลังจากแมตช์อุ่นเครื่อง2 วัน ทุกคนจะเป็นยังไงกันบ้างนะ
4,998 4,999
5,000 ครบ 5,000 ครั้งแล้วครับคุณหนู
ทำไมเรา ถึงได้
30 นาที สภาพร่างกายน้องวินจะเล่นอยู่ได้ประมาณนี้
กระจอกแบบนี้ เปลี่ยนตัวลงมาเล่นได้ไม่ถึง30 นาทีก็หมดแรงก้าวขาไม่ออกซะแล้ว โถ่ว้ายจะต้องฟิตมากกว่านี้ให้ได้เลยคอยดู อันตรายนะแบบนี้
ให้มันได้รู้สำนึก
เอาเลยเอาเลยเอามันให้หนักเลยเล่นมันเลย
จัดการมันเลย จะยอมได้หรือยังไอ้หมูตอน
ชุดยูนิฟอร์มแบบนั้นมันพวกชมรมซอฟต์บอลของโรงเรียนเรานี่หว่า กำลังทำอะไรกันน่ะ
เจ็บตัวซะไอหมูตอน
เจ้าอ้วนนั่นกำลังโดนรังแกอยู่นี่นา เดี๋ยวนะ
หืม ไอ้ลูกเขยส่งคลิปอะไรมาวะ
คุณลุงดูคลิปที่ผมส่งให้หรือยังครับ ผมว่าทีมเราอาจจะได้นายประตูคนใหม่แล้วนะครับ
บ้านมาวิน
วินออกไปไหนแต่เช้านะพ่อ ไหนว่าโรงเรียนหยุด2 วัน
เห็นว่าออกไปวิ่งจ็อกกิ้งนะแม่
หวังว่าคงไม่ทำอะไรเกินกำลังให้ต้องเป็นห่วงอีกหรอกนะ
ไม่หรอกนะ ลูกโตแล้วรู้ว่ากำลังทำอะไรอยู่
ต่อไปเป็นข่าวกีฬานะครับ สัปดาห์หน้าฟุตบอลรายการชิงแชมป์ม.ปลายระดับประเทศก็จะมาถึงแล้ว ก่อนเริ่มทัวร์นาเมนต์นี้ เราจะพาไปดูแมตช์อุ่นเครื่องระหว่างมัธยมอัยราและประกายดาว ทีมแชมป์และรองแชมป์กันก่อนนะครับ ผล 3-3 จบเสมอกันได้อย่างสุดมันเลยครับ
แม่ มีข่าวกีฬาของโรงเรียนวินด้วยละฟุตบอลอุ่นเครื่องกันน่ะมาดูด้วยกันสิ
เห็นข่าวฟุตบอลเป็นไม่ได้เลยนะพ่อนะ อย่าเปิดดูตอนลูกอยู่ล่ะ เดี๋ยววินก็อยากกลับไปเล่นฟุตบอลอีกหรอก
ในเกมนี้ดาวเด่นของมัธยมอัยราก็ยังเป็นดาวิสอลัน ตัวแทนเยาวชนทีมชาติ ยังโชว์ฟอร์มได้ฮอตเหมือนเดิม ส่วนของทีมประกายดาวกลับเป็นผู้เล่นหน้าใหม่หมายเลข 15 ถึงแม้จะเปลี่ยนตัวลงมาแค่ครึ่งหลัง แต่ก็ช่วยพลิกเกมได้เลยทีเดียว ทั้งยิงทั้งจ่ายให้ทีมครับ
มาวิน นั่นลูกใช่ไหมวิน ไอ้ภาพลักษณ์แบบนั้นมันไม่คุ้นตาเลยนะไอ้ลูกชาย เท่ไม่เบาเลยนี่ แต่ที่สำคัญคือ ลูกเล่นฟุตบอลโรงเรียนนี่สิ พ่อคิดไว้แล้วว่า สักวันหนึ่ง ลูกต้องกลับมาเล่นฟุตบอลที่ลูกรัก ฟุตบอลกับลูกมันเหมือนแม่เหล็กที่ดึงดูดเข้าหากัน มันหนีกันไม่พ้นหรอก เพราะฟุตบอลคือพรสวรรค์ที่ติดตัวลูกมาตั้งแต่เกิดแล้ว มาวินตอนอายุ1 ขวบครึ่ง ของขวัญจากชายที่คลั่งฟุตบอลอย่างพ่อที่ให้กับลูกชายก็คือ ลูกฟุตบอลสำหรับใช้แข่งจริง ว้าวว้าวเก่งมากเลยลูกพ่อ เอ้า ดูสิลูก เข้าใจบอลให้เพื่อนทำประตูได้สุดยอดเลย ทำท่านี้ได้แล้วเหรอลูก ว้าว เก่งมากเลยลูกชาย
เป็นสุดยอดนักเตะให้ได้นะลูก
สิ่งที่แสดงถึงความเป็นอัจฉริยะด้านฟุตบอลของวินก็คือ เขาสามารถดูทริคหรือเทคนิคของฟุตบอลต่างๆแค่ครั้งหรือสองครั้ง ก็จะสามารถฝึกจนทำให้สำเร็จได้ในเวลาอันสั้น ลูกคืออัจฉริยะด้านการเรียนรู้อย่างแท้จริง วินเป็นอะไรหรือเปล่าลูก ก่อนที่โรคหอบจะแสดงอาการและพรากทุกอย่างจากเขาไป
กำลังดูอะไรอยู่ล่ะคะคุณ
แม่ โปรดติดตามตอนต่อไป
หากชื่นชอบการ์ตูนเรื่องนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราด้วยนะคะ